ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อศาลาเฉลิมกรุงกันค่ะ เมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้ว ศาลาเฉลิมกรุง เป็นโรงภาพยนตร์ และโรงมหรสพที่ทันสมัย และมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในเอเชีย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดภาพยนตร์เป็นพิเศษ ดังนั้นจึงมีพระราชดำริให้กรุงเทพมหานคร มีสถานที่จัดแสดงมหรสพขนาดใหญ่ และมีความทันสมัย ทัดเทียมต่างประเทศ ในครั้งนั้น พระองค์ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์กว่า เก้า ล้านบาท ในการก่อสร้างศาลาเฉลิมกรุง และทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยพระราชทานนามว่า ศาลาเฉลิมกรุง เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ออกแบบศาลาเฉลิมกรุง นั่นก็คือ หม่อมเจ้าสมัยเฉลิมกฤดากร และเป็นอนุสรณ์แห่งการเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี กรุงรัตนโกสินทร์ รูปแบบศาลาเฉลิมกรุง เป็นการใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก มาผสมผสานกับความเรียบง่ายแบบไทย ทั้งนี้ศาลาเฉลิมกรุงยังเป็นอาคารแห่งแรกของเมืองไทย ที่นำเครื่องปรับอากาศระบบไอน้ำมาใช้ ซึ่งในสมัยนั้นนับว่าทันสมัยมาก ศาลาเฉลิมกรุงได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยฉายภาพยนตร์ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ ต่อมาจึงได้ขยายมาฉายภาพยนตร์ไทยร่วมด้วย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ศาลาเฉลิมกรุงได้ปิดปรับปรุงชั่วคราว ก่อนที่จะมาเปิดให้บริการใหม่อีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ที่ให้อนุรักษ์ศาลาเฉลิมกรุงไว้เป็นสมบัติของแผ่นดิน